นิสสันเตรียมทำตลาดนาวาร่าทั่วโลกเต็มสูบภายใต้ชื่อรุ่นเดียวกัน โดยเล็งเปลี่ยนชื่อรุ่นในสหรัฐอเมริกาจาก Frontier มาเป็น Navara เหมือนที่ใช้ในเมืองไทยและอีกหลายตลาดทั่วโลก พร้อมเตรียมใช้แบตเตอรี่ Solid State Generation ใหม่ มาใช้กับ Navara รุ่นไฟฟ้าในอนาคต สื่อยานยนต์ชื่อดังระดับโลกอย่าง Automotive News ได้รายงานว่า การเปิดตัว Nissan Navara Generation ใหม่ในตลาดสหรัฐอเมริกาจะถูกเลื่อนออกไปจากกำหนดการเดิมราว 2 ปี แต่คาดว่าจะไม่มีผลกระทบกับการเปิดตัวในตลาดอื่น ซึ่งน่าจะรวมถึงไทยและออสเตรเลียด้วย โดยคาดว่าการเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลก จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีหน้า 2024 หรือต้นปี 2025 ซึ่ง All New Navara Generation ใหม่นี้ คาดว่าจะได้รับ DNA บางส่วนมาจาก Mitsubishi Triton โฉมใหม่ด้วย จากการรายงานของสื่อยานยนต์อีกราย ซึ่งก็คือ Drive จากประเทศออสเตรเลีย โดยสื่อจากแดนจิงโจ้รายดังกล่าวอ้างว่า การผลิตนิสสันนาวาร่าโฉมใหม่จะเกิดขึ้นที่โรงงานของบริษัทในเมืองไทยในช่วงกลางปี 2024 ก่อนที่จะมีการขยายการผลิตไปยังโรงงานแห่งอื่นในเม็กซิโกและสหรัฐอเมริกาในปีต่อๆไป หากข่าวที่ว่าเป็นความจริง มันก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบมากกว่า 10 ปีของนิสสันที่จะมีการทำตลาดรถกระบะขนาด 1 ตัน ด้วยชื่อรุ่นเดียวกันทั่วโลก ซึ่งรวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วย หลังจากที่ Navara Generation ล่าสุดรหัส D23 ที่ทำตลาดทั่วโลก ไม่มีการจำหน่ายในสหรัฐอเมริกา แต่เปลี่ยนเป็นรุ่น Frontier แทน ซึ่งล่าสุดในปี 2021 นิสสันอเมริกาได้ทำการปรับโฉม Frontier จากแบบเดิมที่ดูล้าสมัยไปมากกว่า 10 ปี มาเป็นโฉมใหม่ที่เห็นอยู่นี้ แต่ยังใช้โครงสร้างตัวถังแบบเดิมอยู่ ทำเอาคนไทยอิจฉากันเป็นตามๆกัน นั่นทำให้การเตรียมกลับมาทำตลาดนาวาร่าอีกครั้งในสหรัฐอเมริกา ส่งผลทำให้อายุในการทำตลาด Frontier โฉมใหม่สั้นลงกว่าที่ควรจะเป็น เพราะคาดว่าการผลิต Frontier ในชื่อนาวาร่าโฉมใหม่ที่โรงงานของนิสสันในรัฐมิสซิสซิปปีสหรัฐอเมริกาจะเกิดขึ้นในปลายปี 2026 อย่างไรก็ตาม ล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เมื่อ Automotive News ได้รายงานโดยอ้างอิงการให้ข้อมูลจากซัพพลายเออร์รายหนึ่งของนิสสันในอเมริกาว่า การยุติสายการผลิต Frontier ได้ถูกเลื่อนออกไปเป็นปี 2029 จากเดิมในปี 2027 นั่นทำให้การเปิดตัว All New Navara เวอร์ชันอเมริกาจะเกิดขึ้นในปี 2030 เป็นต้นไป หรืออาจจะภายในปี 2029 เป็นอย่างเร็ว แหล่งข่าวไม่แน่ใจว่า ก่อนที่จะมีการเปิดตัวนาวาร่าโฉมใหม่ ทางนิสสันจะมีการปรับโฉมฟรอนเทียร์อีกครั้งก่อนหรือไม่ แต่มีโอกาสในการพิจารณาทางเลือกที่เป็นขุมพลังไฟฟ้าแบตเตอรี่ในการทำตลาด ซึ่งการผลิตฟรอนเทียร์ใหม่ อาจจะต้องมีการพิจารณาถึงความพร้อมของโรงงานที่เมืองแคนตันด้วย เพราะจะต้องมีการแย่งชิงพื้นที่ในการผลิตกับรถ SUV ไฟฟ้าของนิสสันและ Infiniti ที่เป็นแบรนด์ในเครือเดียวกัน ซึ่งจะมีการเปิดตัวในปี 2027 และ 2028 ตามลำดับ โดยบริษัทมีการลงทุนเพิ่มเติมในส่วนนี้ไปแล้วที่มีมูลค่าสูงถึง 500 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 17,700 ล้านบาท ซึ่งตามแผนงานการผลิตฟรอนเทียร์ของนิสสันในปี 2028 ตัวเลขการผลิตจะอยู่ที่ 81,339 คัน ส่วนในปี 2029 ตัวเลขจะลดลงมาเหลือ 65,599 คัน เป็นเหมือนการส่งสัญญาณในการเตรียมยุติสายการผลิตรถกระบะรุ่นนี้ สำหรับการผลิตนาวาร่าโฉมใหม่ที่นิสสันและมิตซูบิชิมีแผนในการลดต้นทุนด้วยการพัฒนานาวาร่าและไททันโฉมใหม่ร่วมกัน จึงเป็นเรื่องที่คาดการได้ไม่ยากว่ารถกระบะทั้งสองรุ่นจะมีการใช้ชิ้นส่วนบางอย่างที่เหมือนกันที่ไม่สามารถสังเกตเห็นได้จากภายนอก แต่ก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ในตอนนี้ว่า นาวาร่าและไททันโฉมใหม่จะมีส่วนใดที่ใช้ร่วมกันบ้าง เช่น ขุมพลัง ชิ้นส่วนภายนอกและภายใน หรือแม้แต่การตกแต่งบางจุดที่อาจจะสังเกตเห็นได้จากภายนอก แต่ที่เป็นไปได้สูงก็คือการใช้โครงสร้างตัวถังที่น่าจะมีการใช้ร่วมกันทั้งสองรุ่น ในส่วนของขุมพลังไฟฟ้า ผู้บริหารของมิตซูบิชิได้เคยให้สัมภาษณ์ถึงความเป็นไปได้ในทางเทคนิค ซึ่งมีการยืนยันในภายหลังจากการแถลงข่าวล่าสุด ว่าจะมีการเปิดตัวในอนาคตอย่างแน่นอน ในขณะที่ผู้บริหารนิสสันเคยให้สัมภาษณ์ว่า ขุมพลังไฟฟ้าสำหรับนาวาร่าจะไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะมีการเปิดตัวแบตเตอรี่ Solid State Generation ใหม่ก่อน ซึ่งคาดว่าจะพร้อมใช้งานได้ในปี 2028 เป็นต้นไป หรือก่อนที่จะมีการทำตลาดนาวาร่าเวอร์ชันอเมริการาว 2 ปี โดยก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่า นิสสันกำลังพิจารณาการทำตลาดนาวาร่าเวอร์ชันไฟฟ้า ภายใต้นิยามที่บริษัทเรียกว่ารถปิกอัพไฟฟ้าน้ำหนักเบาสำหรับตลาดสหรัฐอเมริกา งานนี้ไม่ว่านิสสันจะเปิดตัวนาวาร่าในสหรัฐอเมริกาเร็วหรือช้า คนไทยน่าจะได้เห็นโฉมใหม่กันก่อน ภายในปีหน้า 2024 พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ